ต่อเนาะ
มื้อนี้เด้อครับเด้อมื้อนี้มาเฮ็ด บ้าน
เออ
น้ำเสียครับน้าสาวคนสวยครับ
<laughs>
มื้อนี้เพิ่นสิให้เลขเด้ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นั่น สวัสดีค่ะ
ค่ะถือบ่น้อค่ะท่านผู้ชม
อันนั้น นั่น
ค่ะกำลังสิปล่อยต่องวดอีกเนาะ
ปล่อยเลยครับ
ค่ะ
เฮาตามเบิ่ง
ตามเบิ่ง
ตามไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ตามติดๆเด้อพี่น้อง
ไปทะเบียนรถเกือบออกเนาะ
ลุยตัวเดียวพี่น้องมันก็ธรรมดานะครับเนาะ
เอ้ย เสียดายเนาะ
591 อันนี้เพิ่น ก็ซื้อ592
อืม
กับบ่เป็นหยังครับมันก็มีเข้ามีหลุดมีพลาดนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
กับธรรมดางวดนี้สิให้ตัวใดเนาะเนาะ
เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแป๊บหนึง เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ค่ะ
เอา ครับ เอาละครับบัดนี้มาลุ้นกันนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เอา
นายยังดำอยู่ สร้างเฮ็ดห้องน้ำค่ะท่านผู้ชม
สร้างเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นมา
เพิ่นสิปล่อยต่องวดเนาะ
ปล่อยตัวงวดเด้อพี่น้อง
เพิ่นสิปล่อยต่องวดค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นถือมา3งวดแล้วเพิ่นบ่อยากออกเสียงเพิ่นอยากอายค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับ
ช่างทำห้องน้ำปล่อยต่องวดงวดวันที่16พฤศจิกายน66บนเนาะ
บนเลย
ค่ะอันนี้คือหลัก10นี่ค่ะหลัก10บนเพิ่นให้012หลักหน่วยบนเพิ่นให้678
จับคู่พร้อม
จับคู่ค่ะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ
นี่แหละครับ
เลขบ่ต้องกลับ
เลขบ่ต้องกลับ
เดี๋ยวถอยเปียถอยมาบัดนี้ก็ให้เห็นหมด
เห็นหมดเลย
ค่ะ
นี่แหละครับ
อ่านให้เพิ่นฟังแหน่บัดนี้
อันนี้หลักสิบเด้อพี่น้องเด้อ หลักสิบนี่
บ่
มี0มี1มี2หลักหน่วยนี่6กับ7 6 7 8จับคู่ให้06 07 08 16 1 17 18 26 27 28มีซ้ำนี่แหละครับเลขบ่ต้องกลับเลยครับเพิ่นถือมานี่
เลขบ่ต้องกลับเนาะ 3งวด
3งวดซ้อนๆนะพี่น้อง
ในงวดที่
นี่
4ปล่อยต่องวดค่ะท่านผู้ชม
ปล่อยต่องวดนะครับ
ค่ะ
นะ
ปล่อยต่องวดไม่รอ
บ่ต้องรอเลยพี่น้อง
ค่ะไปต่อเลยเนาะ
ไปต่อเลยครับพี่น้อง
นับเงินท่านได้แล้วอีก
นับเงินบ่ทันแล้วว่าท่านเพิ่นว่า
โอ้
FC เพิ่นบอกเนาะ
ค่ะ นับเงินท่านได้แล้ว
น้ำ อันนี้ก็ห้องน้ำ น้ำเสียเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดให้ ห้องน้ำออเจาะน้อยๆพอให้แขกไปไทยมา พี่น้องมาเยี่ยมมายามนะพี่น้องเอ้ย รถก็ลุยตัวเดียวเด้อพี่น้อง
เนาะอู้เสียดายหลาย
โอ้เสียดายขนาดเลย เพิ่น
ไปเบิ่งรถนะพี่ใหญ่
ไปเบิ่งรถนำกันนะพี่น้องเนาะเลขเขาอยู่พี่น้อง แต่ว่า เพิ่นก็จับหน้าจับหลัง บ่ซื้อพากันซื้อรถจักคนเลยพี่น้องเอ้ย คันแม่น952นี่สิได้เบิดสุคนเลยอยู่นี่ ก็ซื้อตรงๆเลยพี่น้องบ่ได้รถแหม เพิ่นก็พากันจับก็บ่ถอยคิดว่าเพิ่นถอยเนาะพี่น้องเนาะ รถคันนี้ก็นำโชคอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็วิ่งไปอยู่ วิ่งเก่าแล้วครับเพิ่นก็พอได้ นั่นอยู่พี่น้องนี่
พ่อบอกกับพี่ประกายเนี่ย
เต็มๆเลยพี่น้อง หรืออาจสิตาม ต่ออีกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ต่อ เพราะว่าเลขลาวเลขไทยดอกพี่น้องจับคู่กัน ผมก็บ่ค่อย ออกก็ ให้พี่น้องเบิ่งทุก นั่นดอกแต่ผมก็สิคอยทยอยเฮ็ดไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังแรงใจสัมฤทธิ์ นำโชคเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้กำลังสิเฮ็ด เอาห้องน้ำให้นำเชียร์ พ่อใหญ่กำลังสิไปเฮ็ด ซอยกัน ครับเฮ็ด เพิ่นบ้านเพิ่นก็มีแต่หลังงามๆนั่นนะครับ บ้านนำเชียร์เก่านำเก่ามาเชียร์ก็ นั่งอยู่พุ่นแล้วครับกำลังเฮ็ด ทยอยกันเฮ็ดคลิปไปเพิ่นก็ กำลังสร้าง สิแปลงเรือนแปลงซานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะงามงามเรือนเพิ่นก็ได้ สถานที่เพิ่นก็ กว้างขวางเนาะพี่น้อง นะ คัน มีตัวเด็ดๆดีๆผมก็สิ เอามาออกให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยว ตะกี้ก็ ต้นนี้ก็เคยออกก็ได้พี่น้อง บ่ทันได้ขอเพิ่นเบิ่งแต่ว่าต้องให้มันเป็นปีซะก่อนจั่งค่อยสินั่น นี่ต้นกล้วย อุดมสมบูรณ์บ่พี่น้อง ปลูกกล้วย ไว้ ฮักกะพองกัน กล้วยเพิ่นก็หลายหลาย เพิ่นก็ปลูกอันนั้นปลูกอันนี้เนาะพี่น้องเนาะมีผักมีหญ้าไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สัมฤทธิ์นำโชคเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นแรง ใจจักคนเนี่ยครับ ผมก็สิค่อยๆเฮ็ดไปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไปนำกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอันใด สิ่งใดดีๆผมก็สิถ่ายไปให้พี่น้องให้เบิ่ง ผมก็ขอบ บุญขอบคุณพี่น้องคือเมิดสุผู้สุคน กดไลค์กดแชร์กด ผมก็ สิเฮ็ดไปให้พี่น้องเบิ่ง เรื่อยๆ อันใดหม่องใดดีๆผมก็สิ ไปหาเสาะแสะหา ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอันใดก็ได้นี่เบิ่งผัก กำลังสิปลูก อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ก็สิได้พอได้เก็บกินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็มีบักเขีย กำลังซื้อบักเขียมา แม่ใหญ่ก็ได้เพิ่นก็สิปลูก เดี๋ยวนี้ก็ปลูกผัก อันนี้บัก ถั่วเด้อพี่น้องถั่ว ถั่วใหญ่ ถั่วน้อย ถั่วยาวบ้านเฮา ถั่วแล้งไหมพี่น้อง อันนี้บักเขือ ซื้อต้นเขาเจ้ามาเลยสิมาปลูกลองเบิ่งพี่น้อง สิเป็นจั่งใดน้อ มันบักเขือ เพิ่นเขาเจ้า ผู้ขายเขาเจ้าก็ว่าบักเขือคางกบว่าซั่น ทีนี้กำลังจะปลูกผักหอม หอมกับผักกะซี่ อันนี้ก็กำลังสิใหญ่พี่น้อง หอมแบง หอมแบงก็มี ก็สิไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็สิพาพี่พาน้อง หาโชคหาลาภ หาแนวเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องคือเก่า สัมฤทธิ์ก็ได้ ก็ช่วงนี้ก็กำลังสิเฮ็ดงานให้น้าสาวแสนสวย เพิ่นกำลังสิวานพี่ไอ้เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำ เดี๋ยวนี้ก็กำลังสิเฮ็ดได้อยู่ประมาณเกือบร้อยแล้วพี่น้อง อีกจักมื้อหนึ่งก็สิตกแต่งเรียบร้อยหมดทุกอย่างทุกแนวแล้วพี่น้อง ผมก็สิพาเบิ่งรอบๆเฮือนนำเชียร์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็กำลังสิสร้างงามแล้วพี่น้อง ทาสีเฮ็ด แนวมันกว้างเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นก็ได้เป็นไร่สองไร่เพิ่นแล้วอยู่นี่ ปลูกกล้วยปลูกหยังก็หลาย ผมก็สิพาเบิ่งห้องน้ำที่เฮ็ดไว้แหละพี่น้อง คันถ้าพี่น้องเอฟซีมาเล่นนำเชียร์จั่งซี้ก็มาแวะมายามเพิ่นก็สิได้ใช้บริการห้องน้ำห้องนี้นะครับเด้อ เพราะว่าอยู่ทางในเฮือนมันเข้ายากออกยาก ก็เลยสิเอามาอยู่ทางนอก เอา ผมก็สิ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณครับ